กูจะบอกอะไรให้นะ วันนี้เป็นวันที่มีความสุขของกู อีพวกที่เข้ามาด่ากูหรือเข้ามาวิจารณ์หรือเข้ามาติ หรือเข้ามาอะไรก็แล้วแต่ อย่าแตะต้องแฟนคลับกู
ใช่อย่าไปพาดพิงถึง
โอเคปะ โอเคปะ
อืม
อย่าพาดพิงแฟนคลับจะด่าจะติจะว่าว่ากูว่าครอบครัวกูว่าแม่กู
อืม
แต่อย่ายุ่งกับแฟนคลับกู เพราะอะไรคะ แฟนคลับเขาทำไมคะ
แฟนคลับเขาก็เหมือนเป็นแบบว่าครอบครัวเดียวกับเราเขาก็เขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะเห็นด้วยกับเราป่ะหรือหรือก็ไม่เห็นด้วยก็ได้เออแต่ว่าคือคนมันเป็นธรรมดาที่
หรือไม่เห็นด้วยก็ได้เขาก็มีสมองของเขาปะ คนรักอะ
คนเขารักเขาก็ต้องมาช่วยปกป้องมันก็เป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับแฟนคลับใดๆทั้งสิ้นนะคะมึงไม่ต้องไปว่าเออแล้วเขาก็ไม่ได้อวยอะไรเขาแค่เพียงแต่เห็นด้วย
แล้วมันก็ไม่เกี่ยวกับว่า อวยหรือไม่อวย กูจะบอกให้นะว่าแฟนคลับบางคนน่ะเขาดูเขาไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่เข้ามาเม้น
เขาก็ไม่เข้ามายุ่งเออ
เอออ๋อและอีกกรณีหนึ่งนะไอ้พวกที่บอกว่าฉันไม่ได้อยากจะยุ่งกับเธอหรอกฉันไม่ได้อยากจะยุ่งกับเธอหรอกถ้ามึงไม่อยากยุ่งกับกูตั้งแต่แรกอ่ะมึงก็ไม่เปิดเข้ามาดูคลิปกูหรอกจบถูกปะ
เออไอ้นี่บอกว่าอยากยุ่งมาก
ถูกปะ กูเวลากูที่เวลาที่กูไม่อยากยุ่งกับใครสักคนน่ะแม้แต่หน้ากูยังไม่ชายตามองเลยแม้แต่เสียงกูยังปิดหูไม่ฟังเลยเพราะฉะนั้นเวลามึงเข้ามาฟังกูเนี่ยแสดงว่า
มึงอยากยุ่งมากอยากจน
ถูกต้องอยากจน
ผีสั้น
หีสั่นละลิกละลีที่จะเข้ามายุ่งเพราะฉะนั้นขอเตือนและขอ พูดไปตรงนี้เลยว่าอย่าแตะต้องแฟนคลับกูอย่ายุ่งกับ
เอ๊ะ
เอส วาย เอฟ ซีเขาไม่ได้ผิดเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
เออ เออ อืม
เขาไม่ได้เป็นคนพูด
อืม
กูเป็นคนพูด
เขาแค่ออกมาปกป้องออกมาช่วยเหลือแค่นั้นเออเออ
ใช่ ออกมาแสดงความรักกับกูเพราะฉะนั้นจะ
มึงไม่มีไง
จะมีอะไรมาลงที่กูอย่าลงกับแฟนคลับนะกูกับแม่กูไม่ได้เอามีดจี้ปากให้มึงพูดจี้นิ้วให้มึงพิมพ์จี้ตาให้มึงเปิดมองกูจี้หูให้มึงฟังจี้นิ้วให้มึงกดดูกูเข้าใจปะ
มึงไม่มีไงมั้ย แล้วก็บอกว่า มึงไม่ได้มาติกูมึงมาด่ากูก่อนถ้าติกูไม่เถียงกูไม่ว่ากูไม่ด่ากูพูดเลยติก็คือติกูก็มาอ่านแล้วกูก็รับฟังกูก็เออแต่มึงมาด่ากูก่อนกูก็ไม่ยอมให้มึงด่ากูก่อนโอเคปะ
กูก็ไม่ยอมให้มึงด่ากูฟรีๆจบปะ
โดย
สอนว่าในโลกเนี้ย ให้รักใครที่สุด แม่ ในโลกนี้ให้กลัวใครที่สุดแม่ในโลกนี้ให้เทิดทูนใครที่สุด แม่ไม่ใช่พวกมึงจบปะ
ที่มันไม่มีคนช่วยไงมันก็อิจฉา
ไม่มีคนรัก
เออไม่มีคนรักไม่มีคนช่วยมาปกป้องมันก็เลยอิจฉาอิจชี่อ่ะ
อิชชี่แปลว่าอะไรเซญ่าสับแซบเจอกันค่ะ
เออ
ฝันดีนะคะทุกคนเคลียร์นะคะชอบอะไรชี้แชร์จิกจี้ใหม่คะ
จิกจี้มิก
จิกจี้นะคะโอเคปะ
จบนะ